เสน่ห์ของมันก็คือมันเป็นยุคที่เราโตมากับมันฮะคือสมัยก่อนมันจะไม่มีมือถือไม่มีโซเชียลไม่มีอะไรความสุขของวัยเด็กนะก็คือการเล่นการดูทีวีการอ่านหนังสือการ์ตูนผมสะสมหลายอย่างผมสะสมตุ๊กตุ่นทอยเส้นสะสมหนังสือฮีโร่การ์ตูนเล่มละบาทที่ผมก็สะสมที่บ้านตอนนี้ก็มีประมาณ 4-5 หมื่นเล่มอะฮีโร่ทุกตัวเนี่ยสังเกตว่าในหนังมันจะสอนให้เป็นการทำความดีช่วยเหลือคนอ่อนแอเพราะนั้นฮีโร่ทุกเรื่องเนี่ยมันจะสอนมันจะจบตอนท้ายเนี่ยสู้ต่อไปถ้าที่ชุดปราบเป่าร้ายเป่าทำเพราะนั้น เด็กจะถูกปลูกฝังว่ามันก็คือฮีโร่เนี่ยเป็นคนดีช่วยเหลือผู้อ่อนแอปราบปรามเหล่าร้ายเหล่าอธรรมอย่างเงี้ยเพราะนั้นใครจะมองว่าฮีโร่มันเป็นการมอมเมาผมว่าไม่ใช่เพราะมันทำให้เราเหมือนเราชื่นชอบในฮีโร่เราก็ทำให้แบบเราอยากเป็นคนดีตามฮีโร่อย่างนั้นนะ ชื่ออรรถกฤต จีนมหันต์นะครับหรือส่วนมากเขาก็จะเรียกกันว่าป๋าเอ็กซ์ถ้าใน Facebook ก็จะคืออาทากิโตะกาโมแมนตอนนี้ทำเปิดร้านที่เรียกว่าอาทากิโตะช็อปชื่ออาทากิโตะเนี่ยมันมาจากชื่อผมเองชื่อผมก็คืออรรถกฤตแต่ตอนที่ทำงานเนี่ยลูกค้าญี่ปุ่นจะเรียกเราว่าอาทากิโตะผมเป็นคนชื่นชอบพวกของเล่นของญี่ปุ่นคือเติบโตมาจากพวกการ์ตูนญี่ปุ่นการ์ตูนฮีโร่ในทีวีอะไรเงี้ยนะครับเราก็เลยชื่นชอบของเล่นที่เป็นพวกของเล่นเก่ายุค70 80 90นะครับพวกตุ๊กตุ่นทอยเส้นการ์ตูนเรื่องระบาดการ์ตูนฮีโร่ของเล่นเก่าๆพวกนี้เก็บมาเยอะแยะมากเลยนะครับแล้วก็วันดีคืนดีก็มีคนมาชวนบอกว่า ไปทำพวก organize กันไหมเกี่ยวกับพวกงานของเล่นพวกอะไรเงี้ยก็คือที่เรียกว่า Thailand Classic Toy and Game นะครับเขาก็จะถนัดเกมแต่เขาก็จะหาคนมาให้มันถนัดเรื่องของเล่นเพราะว่าตอนนั้นในพวกการ Retro ต่างๆมันฮิตพวกเกมเก่าของเล่นเก่าหนังสือเก่าคนฮิตมากก็เลยมาร่วมกับเขานะครับก็จัดงานอีเวนต์โชว์งานแรกที่เราจัดก็เป็นงาน Thailand Classic Toy and Game ก็คือจะเป็นเอาของเล่นนักสะสมมาเจอกันหมดเลย 10-20 กว่าคนมาเจอกันของเล่นเก่าๆมาเจอแล้วก็พวกเกมเก่าๆมาเล่นกันจนสุดท้ายเขาก็บอกว่าถ้างั้นมาเปิดร้าน ของเล่นไหมตอนนั้นก็คือเปิดร้านอยู่ ที่เขาอยากให้ไปเปิดที่พันทิปประตูน้ำก็บอกมีพื้นที่ให้ฟรีเลยแต่ว่าเสียค่า GP อย่างเดียวแต่มีพื้นที่ให้แต่ว่าให้มีกิจกรรมนะทุกเดือนจะต้องมีจัดกิจกรรมมาเพื่ออะไรเงี้ยเราก็ก็ดีเรามีของเยอะ ก็เลย ตัดสินใจก็คือเอาของที่เรามีอยู่ที่บ้านเนี่ยมาเปิดที่ร้านก็คือตอนแรกก็กะเอาฮาๆเนี่ยเปิดเล่นๆเอาฮาก็แกะว่ามันเป็นแหล่งแบบเสาร์ที่มาเจอกันเล่นกันนะทำไมทำมาเอ้ย มันดีนะมันกลายว่าเราเจอคนที่รู้จักมาหาเราเราเจอคนมานั่งคุยกันมันเป็นรายได้ได้ด้วยเราก็เลยนี่เจ๋งว่ะถ้างั้นก็ไหนๆก็ไหนๆเราก็ชื่ออัฐกิจแล้วญี่ปุ่นเราเรียกอาทากิโตะแล้วก็เปิดร้านซะแล้วก็ใช้คำว่าอาทากิโตะช็อปในร้านก็จะเกี่ยวกับพวกหนังสือการ์ตูนเก่าหนังสือฮีโร่เก่าของเล่นเก่าๆในแนวญี่ปุ่นของเล่นไทยอะไรต่างๆเนี่ยคนตอนนั้นก็จะเน้นไปทางนี้แล้วเราก็จัดอีเวนต์ต่างๆไปเรื่อยๆนะครับ ย้ายร้านจากพันทิพย์ปัจจุบันนี้ก็มาอยู่ที่แอร์ลิงพาร์คตรงร่มเกล้าเพราะว่ามันใกล้บ้านที่สุดละเพราะเราก็อาศัยเป็นที่พบปะเสาร์อาทิตย์ก็มาเจอกันอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วนมากก็จะขายทางออนไลน์นะครับจะขายทางออนไลน์เป็นหลัก เสน่ห์ของมันก็คือมันเป็นยุคที่เราโตมากับมันฮะคือสมัยก่อนมันจะไม่มีมือถือไม่มีโซเชียลไม่มีอะไรเด็กทุกคนก็คือที่ความสุขของวัยเด็กนะก็คือการเล่นการดูทีวีการอ่านหนังสือการ์ตูนเพราะนั้นพอเราดูทีวีเนี่ยโหฮีโร่มันแปลงร่างได้มันเป็น ขยายร่างยักษ์ได้มันปราบเหล่าร้ายมันเก่งมากมันบินได้มันเหาะได้เด็กทุกคนผมว่า 80-90% จะชื่นชอบฮีโร่จะเห็นสังเกตว่าเด็กสมัยก่อนเวลาอยากเล่นเป็นฮีโร่ก็หาผ้าคลุมมานะเอามา เป็นซูเปอร์แมนมั่งเป็นฮีโร่มั่งเป็นไอ้มดแดงว่าฟันคอมาผูกมั่งแปลงร่างมั่งอะไรเงี้ย มันปลูกฝังความชื่นชอบของเด็กตั้งแต่นั้นไงเพราะฉะนั้นเด็กก็จะแบบชื่นชอบพอเราโตมาเราก็มารู้สึกอินกับความรู้สึกของเราในวัยเด็ก คือจิตใจเราจะเป็นเด็กไงเพราะฉะนั้นเราก็แบบอยากกลับเป็นเด็กพอโตมาพอเรามีกำลัง ทุนทรัพย์เพียงพอมีอะไรเนี้ยเราก็เริ่มซื้อเก็บซื้อเก็บซื้อเก็บไปเรื่อยๆจนกระทั่งตอนนี้ที่บ้านผมก็คือเยอะไปหมดเลยของเล่นเต็มไปหมดเลย จริงๆก็ชอบหมดอะไอ้มดแดงก็ชอบเพราะไอ้มดแดงนี่ผมก็คอสเพย์นะก็คอสเพย์เป็นไอ้มดเอ็กก็มีกลุ่มแก๊งเป็นผู้ใหญ่วัยเด็กเหมือนกันนี่แหละ ก็คอสเป็นไอ้มดแดงกัน10ตัวแต่ผมจะเป็นมดแดงยุคโชวะนะตั้งแต่ไรเดอร์1จนกระทั่งถึง10ไอ้แบ็ค RX อะไรก็ว่าเลยก็คอสเพย์เล่นกันทุกวันนี้เวลาจัดงานนะผมก็จะมีทีมของพวกเพื่อนๆนี่แหละแต่งคอสเพย์ไปเล่นกับเด็กสมัยก่อนมันไม่มี สมัยก่อนก็คือคอสเพย์ก็คือเพียงแค่ มีหัวกระดาษหรือมีอะไรมาใส่มันก็คือมันก็เล่นได้สนุกแล้วไงแต่สมัยนี้แต่ละคนโหผมเห็นแต่ละคนทำเก่งมากเขาสามารถทำเป็นชุดมาเหมือนแบบญี่ปุ่นเป๊ะเลยนะใส่ชุดมีชุดเกราะมีชุดทำมาเหมือนเป๊ะเลยเพราะนั้นสมัยนี้เทคโนโลยีมันทำให้มันทำได้ดีขึ้นแต่สมัยก่อนมันจะไม่มีขนาดนั้น เพราะฉะนั้นสมัยก่อนถ้าใครเคยจำได้หนุมานพบห้าไอ้มดแดงอ่ะ เขามีชุดมาแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไอ้โฆษณาหนังโอ้โหเด็กตื่นเต้นมากเลยเห็นฮีโร่เห็นไอ้มดแดงออกมาจากในทีวีมาขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านหน้าบ้านโฆษณาดูหนัง คนฮือฮากันมากปัจจุบันก็คือตอนนี้ผมเห็นพวกคอสเพย์เยอะแยะมากเวลามีจัดกิจกรรมต่างๆเห็นไหมฮะพวกงานต่างๆในห้างเนี่ยจะมีเหล่าทีมคอสเพย์อนิเมะคอสเพย์ฮีโร่คอสเพย์อะไรออกมาเต็มเลย เยอะมากตอนนี้คนกลับ มาชื่นชอบการคอสเพย์ด้วยเยอะคือตอนนั้นก็คือช่วงที่ยุคการ์ตูนไทยดังๆเนี่ยตอนแรกมันก็เป็นปกใหญ่ๆก่อนนะ จากวงแนวอิตาลีปาฏิหาริย์เนี่ยแต่พอการ์ตูนไอ้มันเริ่มมาฉายในทีวีเนี่ยฮีโร่เริ่มมา คนก็เริ่มไป นักวาดเนี่ยเริ่มไปวาดตัวละครของฮีโร่กาโมแมนมั่งสเปกเตอร์แมนอันเดียวกันนะแล้วก็มีโกด้ามีเนี่ยก็เริ่มเห็นไหมเอาจากลายเส้นไทยไปวาดเป็นลายเส้นญี่ปุ่นเพราะว่ามันสามารถดึงดูดให้คนซื้อได้เพราะคนตอนนั้นดูทีวีคนจะฮิตมากถ้าเห็นหน้ากากมดแดงหน้ากากไอ้อุลตร้าแมนหน้ากากกาโมแมนเนี่ยต้องชื่นชอบมาก นะครับแล้วมันก็หายไปพักหนึ่งการ์ตูนปกใหญ่นะแต่ว่ามาฮิตอีกทีนึงก็คือ เป็นช่วงที่เขาอยากจะได้หนังสือที่ราคาถูกราคาประหยัดคนสามารถจับต้องได้ เขาก็เลยคิดขึ้นมาอ๋ออย่างนั้นทำเป็นปกเล่มเล็กๆราคาประหยัดก็คือ1บาทที่เราเรียกว่าการ์ตูนเล่มละ1บาท ซึ่งการ์ตูนเล่มละบาทเนี่ยที่มาที่ผมถามหลายท่านก็บอกว่ามันมาจากว่ามันมีเศษของหนังสือเหลืออยู่เวลาเขาตัดหนังสือเป็นเล่มเนี่ยมันก็จะมีกระดาษที่เหลือขนาดไซส์เนี่ยเขาเลยถ้างั้นก็ไหนๆแล้วลองวาดเป็นการ์ตูนสั้นๆมาแล้วเอากระดาษเหลือใช้พวกนี้ มาทำเป็นรูปเล่นการ์ตูนแล้วให้นักเขียนมาเขียนดูซึ่งแรกๆก็จะมีนักเขียนดังๆมาเขียนแต่ว่า เนื่องจากเขาอยากจะขายได้เพียง1บาทเขาก็เลยแบบ1บาทจะมีแค่16หน้าเงี้ยพวกทั้งนั้น ต้องหลากหลายละเราไม่สามารถจ้างนักเขียนแพงๆได้ละก็เลยเริ่มวาดเอานักเขียนโนเนมนักเขียนพวกช่าง เด็กเทคนิคเด็กอะไรเนี่ย คนอยากเขียนเขียนมาเขียนมาเขียนมานะครับเขาก็ให้เป็นตอนนั้นรู้สึกเรื่องประมาณ 300-400 บาทเองก็คือ มันต้องการต้นทุนต่ำขายในราคาต่ำ แต่ว่ามันก็ไปได้ดีนะเพราะว่ายุคประมาณปี 2520 21 22 3เนี่ยการ์ตูนระบาดมันแพร่กระจายไปทั่วเลย เวลาเราไปตาม ตลาดเราก็จะเห็นหนังสือการ์ตูนนะเป็นแผงเราก็จะหนีบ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 วางไว้นะแล้วให้คนซื้อ คนก็ซื้อก็ไปอ่านแบบการ์ตูนเล่มบาทสมัยก่อนเหมือนกับเป็นการอ่านฆ่าเวลาเนื่องจากราคามันถูกแล้วมันหนังสั้นๆ จะเห็นว่ามันต่างของญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็จะทำเป็นพ็อกเก็ตบุ๊กคือหลายเรื่องจบนะแต่ว่าไทยเราจะทำแบบบางๆผมสะสมหลายอย่างผมสะสมตุ๊กตุ่นทอยเส้นสะสมหนังสือฮีโร่การ์ตูนเล่มละบาทที่ผมก็สะสม นะครับก็ที่บ้านตอนนี้ก็มีประมาณ 4-5 หมื่นเล่มอ่ะการ์ตูนญี่ปุ่นอย่างที่บอกว่าเขามีการปูเรื่องอย่างดีอ่ะเพราะเขามีทีมงานอ่ะเขาเรียกสตูดิโอเลย อาจารย์ของคนไทยอย่าลืมว่าทำคนเดียวนะอย่างพี่โต๊ดเนี่ย ลงเส้นเอง ลงสีลงพู่กันลงสีอะไรทุกอย่างเองหมดมันทำได้คนเดียวมันฉะนั้นอย่างที่ผมบอกอย่างตอนหนึ่ง16หน้าเนี่ยมันได้แค่1เดือนหนึ่งได้แค่ตอนเดียวเองขณะที่ญี่ปุ่นโอ้โหไม่ได้หรอกเขาต้องวาดอย่างนี้เขามีผู้ช่วยเยอะ เขาวาดเป็นอย่างนี้ขึ้นมานะแล้วเขาก็มีผู้ช่วยไปช่วยแต่งภาพแต่งทำเฟรมแม่งก็จะสร้างหนังได้เหรอเขาทำเป็นหนังเคลื่อนไหวเนี่ยเขามีผู้ช่วยเยอะมากเลยเขาทำเป็นสตูดิโอเลย แล้วก็วางปลูกคือเป็นอุตสาหกรรมหลักเลยอ่ะเพราะฉะนั้นมันเลยไปได้ดีขณะที่คนไทยก็คือทำด้วยตัวคนเดียวขาดผู้สนับสนุนถ้ามีผู้สนับสนุนผมว่าคนไทยก็ไปได้ดีเหมือนกันภาครัฐก็มีส่วนคือภาครัฐก็คือเข้ามามีส่วนว่าส่วนมากภาครัฐจะเข้ามามีส่วนก็แบบเชิญไปร่วมออกบูธออกกิจกรรมอะแต่ไม่ได้มาสนับสนุนว่าจะทำไงให้ character ของไทยที่มีอยู่เนี่ยมันไปได้ไกลกันเนี่ยอย่าง character กระสือ character ผีไทย character จริงๆผมว่ามันสามารถทำเป็นพวก art toy ทำเป็นพวกอะไรต่างๆไปได้เยอะนะ อย่างของที่ญี่ปุ่นก็ทำเป็นของเล่นอะไรทำเลยของเราก็คือไม่มีคนสนับสนุนนี้จะให้เป็นทางศิลปินลงทุนเองมันยากเพราะพวกนี้มันมีต้นทุนสูงเรามีนักเขียนที่ยังวาดอยู่ปัจจุบันยังเหลืออีก 7-8 ท่านเนี่ยผมมีศักยภาพเยอะเลยแต่ยังขาดการลงทุนที่จะมีคนมาช่วยตอนนี้รัฐช่วยก็คือเนี่ยมีบูธช่วยไปออกบูธแต่พอออกบูธเสร็จปุ๊บมันเขาก็หายไปแล้วไงอีกปีนึงมาออกบูธอีกมันก็ออกบูธแต่ว่านักเขียนจะทำยังไงให้เขาสามารถทำของขึ้นมาเลี้ยงชีพได้ให้มันต่อเนื่องอันนี้ยังไม่มี ผมอยากให้มันเหมือนญี่ปุ่นน่ะ คือเป็นอุตสาหกรรมหลักเลยก็คือเป็นรายได้ที่เป็นหลักเลยคนญี่ปุ่นก็คืออย่างที่ผมบอกนักเขียนเนี่ย อาจารย์หมดเลยเขาเรียกอาจารย์หมดแล้วทุกคนมีรายได้สูงมาก character บางตัวนี่คือดังจนกระทั่งแบบเขาได้ส่วนแบ่งของแค่เปอร์เซ็นต์เอาหนังไปฉายหรือเอา character เนี่ยเขาได้ส่วนแบ่งแค่ 2-3% เขาก็รวยแล้วล้านหนึ่งได้ 10,000 10 ล้านก็ได้ 100,000 เขาได้เยอะ แต่ของไทยไม่ใช่ไงของไทยก็คือยิ่งสมัยก่อนนักเขียนการ์ตูนเนี่ยเขียนเสร็จก็คือ ก็ขายขาดอะ จะไม่ได้สิทธิ์อะไรทั้งสิ้นเลยเพราะมันเป็นลักษณะขายขาดแต่เดี๋ยวนี้พอมาเริ่มมีกฎหมายลิขสิทธิ์ขึ้นมาอะไรเงี้ยตอนหลังเขาก็เริ่มให้นักเขียนอะไรแต่ของนักเขียนไทยยังไม่มีใครพูดถึงเรื่องนี้เลยนักเขียนส่วนมากจะไส้แห้งถ้าสังเกตแต่ละคนสังเกตจะแค่มีกินพอเป็นวันก็คืออยากจะได้รายได้ขึ้นมาก็ต้องรีบปั่นงานเพื่อไปส่งแล้วก็มีรายได้กลับมาอันนั้นบางคนก็บอกโอ้งานมันเผานี่ก็เขาต้องเร่งเพื่อจะได้มีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวเขาก็ต้องเร่งคือมันก็จะมี หลายหลายเพจที่เขาทำลักษณะออนไลน์เพราะว่าเขาบอกคนสมัยนี้ไม่มุมเปิดอ่านแล้วอย่างเงี้ยมันก็จะมีบางรุ่นที่ชอบเปิดอ่านมีบางรุ่นที่บอกเขาไม่อยากอ่านเขาอยากอ่านบนแท็บเล็ตใหญ่ๆ อ่านในมือถือเข้าห้องน้ำก็อ่านทีเงี้ยก็มีหลายเจ้ามาติดต่อแต่มีอยู่เจ้าหนึ่งที่เขามาติดต่อแล้วเขาบอกว่าให้นักเขียนสามารถมีรายได้ด้วยเราก็คิดถ้างั้นก็ดีนะเพราะว่าผมมีหนังสือประมาณ 4-5 หมื่นเล่มอ่ะผมก็เลยมานั่งแยกหนังสือที่ผมมีตามนักเขียนเลย1 2 3 4 5 6 7 8ให้ได้สัก ท่านละประมาณ50เล่มขึ้นไปอย่างเงี้ย แล้วก็ไปคุยกับนักเขียนแล้วว่าผมเอาผลงานไปลงในเนี้ยสนใจไหมก็ไม่ต้องทำอะไรเลยก็คือแต่จะมีรายได้ขึ้นมาจากการคนเข้ามาอ่าน ตอนนี้ก็มีนักเขียนอยู่ในสังกัดผมประมาณสัก10กว่าท่านละอยากอ่านเรื่องไหนก็เข้าไปอ่านนะครับก็เขาก็จะมีรายได้ให้นักเขียนซึ่งเยอะมากผมว่าทุกคนมีความเป็นเด็กครับทุกคนความการเป็นเด็กแต่ตอนเป็นเด็กนี่มันสนุกไงเพราะนั้นเวลาใครคิดถึงความเป็นเด็กเขาจะรู้สึกถึงความสนุกไม่ต้องรับผิดชอบอะไรมากมายความชื่นชอบความสนุกในวัยเด็กจะเห็นว่าตอนนี้กิจกรรมต่างๆตามห้างจัดเขาจะย้อนวัยอะไรเงี้ย Retro พบกับรุ่นเก่าวัยรุ่นยุค 90 80 พวกนี้เพราะความเป็นเด็กคือความสุขที่เราประสบมาไงเพราะนั้นผมมองว่ามันยังไปได้เรื่อยๆนะอะไรที่เป็นของ Retro ของเก่าๆ10 ปีก็ถือว่าเก่าละของคนรุ่นใหม่ใช่ไหม20 ปี 30 ปี 40 ปีก็ยุคคนที่50คนที่อายุ50กว่าก็สิ่งเงี้ยเพราะนั้นมันยังไปได้เรื่อยนั้นเอาพวกของพวกนี้มาเป็นจุดขายผมว่ามันยังไปได้เยอะ เพราะฉะนั้นกิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับพวก Retro พวกนี้คนชอบ ผมว่ามันทำให้ปลุกความเป็นเด็กของตัวเองขึ้นมาแล้วก็ให้มีความชื่นชอบในนั้นฮะคือฮีโร่ทุกตัวเนี่ยสังเกตว่าในหนังมันจะ สอนให้เป็นการทำความดีช่วยเหลือคนอ่อนแอเพราะนั้นฮีโร่ทุกเรื่องเลยมันจะสอนมันจะจบตอนท้ายเนี่ยสู้ต่อไปถ้าจะที่ชุดปราบเป่าร้ายเป่าทำเพราะนั้น เด็กจะถูกปลูกฝังว่ามันก็คือฮีโร่เนี่ยเป็นคนดีช่วยเหลือผู้อ่อนแอปราบปรามเหล่าร้ายเหล่าอธรรมอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นใครจะมองว่าฮีโร่มันเป็นการมอมเมาผมว่าไม่ใช่เพราะว่ามันทำให้เราเหมือนเราชื่นชอบในฮีโร่เราก็ทำให้แบบเราอยากเป็นคนดีตามฮีโร่อย่างนั้นนะเราก็เลยชอบชอบชอบมาเรื่อยๆผมว่าการเป็นฮีโร่นี่ดี